อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของสารานุกรมไทยนะครับที่จังหวัดสุโขทัยจัดพิธีมอบหนังสือพระราชทานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 43 ฉบับพระราชทาน ให้แก่โรงเรียนในพื้นที่จำนวนกว่า 92 โรงเรียนครับ ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยนายสุชาติทีฆสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธาน ในพิธีมอบหนังสือพระราชทานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่มที่ 43 ให้แก่โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อนำไปใช้ในการศึกษา ประกอบด้วยโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยจำนวน 65 โรง โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัยอีกจำนวน 27 โรง รวมทั้งสิ้น 92 โรงเรียนด้วยกันครับ
พร้อมกันนี้นะคะยังได้มีการจัดนิทรรศการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนิทรรศการเกี่ยวกับความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการทำหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เพื่อให้ผู้ที่เข้าไปใช้บริการที่อาคารวรรณกลาง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัยได้เรียนรู้ รวมไปถึงนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเอง รวมไปถึงส่วนรวมด้วยค่ะ